สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดียามเช้าๆเนาะ สิออกนามื้อนี้ ไปลกกาตัวเองเนาะมื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งขนาด ฝนตกแห้งอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยได้ดำนาตัวเองแล้วบัดนี้ แต่เก่าไปดำซอยอามื้อนี้ดำนาตัวเอง ฝนตกเมื่อคืนนี่พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ น้ำเต็มไหเต็มคันมื้อนี้สิมาลกกานาเจ้าของมัน สงสัยกำลังสิมันสิตกมาอีกแล้วครึมๆ เวลาผ่านไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพลนแล้ว โห ไปใช่ละ ได้เครื่องตาแล้ว
หมดจะยังบ่เริ่มบ่ เดี๋ยวยังหมดเลยได้เห็ดทานเรียบร้อยอีก
บ่เริ่มได้จังหมัดแล้วบ่เริ่ม
กูว่าควันบักอะนะ บักลีนะ
แม่น้องบุก
หลานลุงลีนะลายดา
หืม
มันว่าเป็นตาหัวอะไรกูน่ะหัว อัน มันผัดกระเทยว่าแรกก็ได้
ได้จังหมัดแล้วเริ่ม
มันว่าเป็นตาอยากหัวได้กระเทยว่า
ได้ จักเลย หนึ่งสองสี่หก
ไปลกก้าอยู่บ้านมันมันว่านะ
เจ็ด แปดเก้าสิบ
อัน
มน
ไปแล้วผัด
เฮ้ย มาซื้อปีกไก่นะไปเงินกูนะทงสืบส่งเสือกูนะ
เจ้าเขาก็ว่า
แม่บอก บุกมันดำ
นี่เขา
มาโลกซอยเนาะ
เอากับเงินสองพันไปซื้อปีกไก่
อะไรเริ่มเห็นยังอันนั้นน่ะ เจาะเป็นดินเป็นดอน เฮาหากันได้ซาวหมัด
หัวควันมันนี้จะเจ็บท้องเจ็บขาอยู่นะ
เงินคนดีกับผม
ขึ้นมาจับกล่องมาจักหน่อย สิหัว ผู้ชายลัดวันกับแม่ทาง
เชี่ยอันนี้ฮ่า อันนี้
สนางบ่แม่นได้หาสิบแล้วบ่
ฮะคิดว่าใช้กะหนักหาเศร้ามัดแสดงฮอดเบิ้ง
จะนอน นอนก่อน
เฮาหากันได้กะซาวหมัด
บ่ได้สั่นแม่อีพลอยลงน้ำลังนะเบิ่งมัดกะแม่อีพลอยมันลงน้ำลัง
แล้วลกกะเก่ง
อืม มันลกกะเก่งอันนี้
ลกเริ่ม
จะดำหน้ากลางคืนบ่ อืม
สิแล้วล่ะใกล้แล้วตอนแลงก็แล้ว
นี่มันหลานนะ
ฝนตก
ให้อยู่ช่วยหนูงอเด้
อืม
บัดนี้เข้ามาแต่ช่วยหนูงอยามมาแรงนะห้ามหยัดเสือหยัดมอนกลางคืน
อืม
หยัดให้นี่นะเครื่องสมานะ
อืม
ฮัลโหล
ได้จักมัดแล้วล่ะดะวัน
สี่
ได้สี่
สี่ล้อ คือว่ากองก้าบักใหญ่สามกองค่ะสามคูณ
คนนี้แชมป์โลกาคนนี้ ได้หลายกว่าหมู่ <laughs>
เอ้ยเอ้ย
หืม
ยินกล้าขาดหัวโกน
โนลาดเลย
มันบริย
บรรยากาศคล้ายๆฝนสิตกอีกแล้ว
ชาวชามเลยนะ
ได้เท่าไหร่ก็สามเออกายเฮาเลยเด้เฮาเฮาก็ได้ซาว
อยากกล้า
บ้า พระกู
ไปแล้ว
แห้งขักเข้าไปแล้วสินะ
ม่วนหรือเมื่อยเอ้ยม่วนหรือเมื่อย
เจ็บขา
<laughs>
ยังเลยเอือกก็ฮอดเด็กน้อยแล้ว
เอาไปได้กันลกก้าผ่าลกไปใส่
ใคร
เอาละเคยมึงแค่เขาพูดท่ารถประไฟว่าว่าจ้าก็ได้
ไปได้ไหมถึงรอดเมื่อไหม
เนี่ยถึงเนี่ยเด้อ
จะลูกต่อเบิดมือฉันเลยตาใดก็โลกโลก ตาน้อยมาก่อน
แม่นี่สะกดน้ำมนต์มันพอเมื่อย
ตานี่กับตานี่เลย เฮ้ยเติบไปเพื่อความกินลกแม่เริ่มกินบ่เมื่อกินไข่กินมาแล้วกินเริ่มมันก็ออกมา โตกินเถียงอยู่
ลงมาพี่ทันเลิมลงพี่ทันเลิม
งัวตัวโตเลยนะ
สามโตหัวปีนี้หัวเต็งมันละลายแล้วมันตายหมดเออแรกนี่ตายสอง
เออ
จ้าเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
แม่ลูก
เล่นยังถึงตาย
จากมันเป็นยังแล้วมันเป็นแล้วมันบ่เศร้า
ได้งานใด
ตายยังเดือดชิดถึงได้เจ้าเดือด
ได้ยักหมัดแล้ว
หากหากได้สิบสอง
มันห้องโอ้โอ้มันกินหญ้ากินคามัน
ฮะ
เฮาหากได้สิบสอง
ก็บ่กิน
สิบสองหมัดแหละ
มันกินบ่ได้สิ
แม่บักเลิมมันได้สิบสองแล้ว
ว่าเหรอ
เห็นดิเฮาเฮานี่แล้ว
ทางที่
ท้องมันไว้ให้ได้ลืมได้เด้อ
กลัวกิน เอาคือไป
สิบห้าสิบห้าสิบห้าหมัด
เริ่ม
มันมันคือ
เริ่มที่หาหาพัน
มันบ่ทัน
ในบ่ถือบ่ได้แล้วอ่ะ
เฮาสิเอาสิมาหมัดพอ
มาเริ่มมันก็เริ่ม
ฮะ
เอาไปแน่อันนั้นให้แม่มนอันเตะก้านะลูก เอาไปแน่มันก้านะ
เริ่มเอา มันบ่มีน้ำหลายบ่หลาย
จินดาบ่เอา
เนี่ยคุณต้องกินแล้ว
ลกเร็วๆเอ้ยลกเร็ว ให้เริ่มเลยจากใคร
น่ะว้ายเมื่อย
จากเฮา จากเฮานี่ละ มากาแพ้
ก้าเอ็ดกิน
อืม ก้าก็เขียวเถอะ
ไปกำม่วนแล้วพ่อพี่น้อง ม่วนบ่เริ่มเปียกเลยสินะ บ่เริ่ม
จาก มันจักม่วนทั้งทั้งม่วนทั้ง เมื่อย
ปวดขา
ม่วนผัดผู้ได้สิเมื่อยบ่เลย
แล้วเลยเนาะ
ลกก็ได้ คนหลายก็ต้องลกตายัง คนหน่อยก็ต้องลกตาเนาะ
หากะแล้วตานี่ ป้าเป็นแถวเป็นแถวอยู่
จังหน่อยก็หนักอีกเนาะ
เอารถไถไปเอาก้าเนาะบัดนี้ เบาแก้วเป็นคนขับ คนไถนาเหรอทะเอ้ยขับรถรอทางไปเอากา ผ่านมาได้สี่หานาทีหาก็ฮอด ยังบ่มีถอดสนบาท พิลึก ขนกาขึ้นแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
มันขอดไม่ได้คือกินยา
บ่ได้ถ่ายตอนฝนถ่ายตอนเอาขึ้นซิ บ่ฮู้ว่ารถสิขึ้นหรือบ่ สิขึ้นอยู่บ่น้อ วู้ ยึกยึกยึก เอ้านะครับ ขึ้นเรียบร้อย โอ้แชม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 เก่า <laughs> ขึ้น เขาหวานพ่อแม่พี่น้อง
เอาแล้วก็ยอดบอลเนี่ย
เออ
โอ้ออกงามเลยเนาะ
งามมาเลย บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เราหยอดบนทุ่งเด้ ระหว่านหรือหยอดนี่แหละ เขียวงามคัก เขาเขาเจ้าหว่านเนาะ เขาขนกล้าไปดำนาอยู่นานั้นฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงน้ำเต็มไร่เต็มคันยอดเขาเจ้าหว่านเบิดทุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแถบนี้เนี่ยมีแต่นาเฮาดำพู้นอำลาพระจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะสิเอาไปหน้าทุ่งนั้นพู้นแหละกดมากระดิ่งนำเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราไปแล้วสบายดี